สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักหน่วยบนงวดวันที่1ธันวาคม64นะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้ว ก็เราให้ไว้ที่6สูตรสำหรับหลักหน่วยบนนะคะมันชนกันทั้งหมด6สูตรนี้จะมีเลข2กับเลข3ที่เด่นที่สุดนะคะแต่ว่าเลข1ชนกันที่5สูตร1ชนกันที่5สูตรผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ761นะคะ761ซึ่งหลักหน่วยก็คือ1ตัวนี้นะคะ ตัวที่เข้าจริงๆก็คือ1ตัวที่รองชน5สูตรนะคะชน5สูตรก็คือมีสูตรที่1ตรงนี้นะคะก็ สูตรนี้เข้ามาแล้ว12งวดนะคะเข้ามาแล้ว12งวดยังไม่เคยหลุดเลยมีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวเท่านั้นนะคะ สำหรับสูตรที่2สูตรนี้ก็เข้านะคะสูตรนี้เข้ามาแล้ว17งวด หลุด งวดหนึ่งนะคะก็คือมันคำนวณ18งวดเข้า17งวดหลุดเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วสูตรนี้มีโอกาสมาครบ10หน่วยได้สูงมากสำหรับสูตรนี้ วันที่16พฤศจิกายนนะคะ61ก็มาครบนะคะงวดก่อนหน้านั้นก็037มาครบ3ตัวเลยนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะว่างวดวันที่1ธันวา สูตรที่มันเข้าของงวดวันที่16พฤศจิกามันจะเดินต่อได้อีกไหมนะคะเข้าอยู่5สูตรสำหรับหลักหน่วยบน สำหรับสูตรนี้ก็มาครบ10หน่วยนะคะแต่เราเน้นที่หลักหน่วยไว้ก่อนนะคะ1ก็เข้าอันนี้ก็มาครบ10หน่วยเหมือนกันนะคะสูตรนี้ก็เดินดีเช่นกันก็หลุดเพียงแค่3งวดแต่ว่าเราคำนวณ หลายงวดนะคะเป็น20กว่างวดนะคะหลุดไป3งวดแต่ว่าที่มันเดินดีต่อเนื่องที่ยังไม่เคยหลุดก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมานะคะสำหรับสูตรนี้แล้วก็อีกสูตร นี่นะคะอันนี้นะคะสูตรที่มันหลุดไปแต่ว่าสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือตรงนี้ สูตรนี้ก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยร้อยได้สูงนะคะงวดนี้ก็มาครบ10หน่วยร้อยเลยนะคะก่อนหน้านั้นก็มีหลุดแค่งวดนี้นะคะหลังจากนั้นมันก็มาครบ10หน่วยแบบนี้นะคะสูตรนี้เดินดีนะคะ7 1ก็ครบ10หน่วย3 5ก็ครบ10หน่วยแบบนี้นะคะสำหรับสูตรเราก็เดินค่อนข้างดีนะคะแล้วก็อีกสูตร หนึ่งก็ตรงนี้นะคะก็เข้าใน หลักหน่วยเหมือนกันนะคะเรามาดูว่า5สูตรนี้จะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะแล้วก็ งวดวันที่16พฤศจิกาที่เราพลาดก็คือพลาดหลัก10แต่ว่า หลักหน่วยเราเข้านะคะแล้วก็สูตรที่มาครบ10หน่วยนะคะสูตรที่มาครบ10หน่วยให้ไว้ทั้งหมด5สูตร ปรากฏว่ามันเข้า4สูตรนะคะแล้วก็มี3สูตรที่มาครบ10หน่วยร้อย สูตรที่1นี้หลุดไปนะคะสูตรที่1หลุดไปคือมันเข้าเฉพาะหลักร้อยตัวเดียวส่วนสูตรที่2 อันนี้มาครบนะคะครบ10หน่วยบนนะคะสูตรที่3มาครบ10หน่วยร้อยเลยนะคะ7 6 1นะคะสูตรที่4 7 6 1มาครบนะคะสูตรที่5 7 6 1เห็นไหมคะมันมาครบ4สูตร มาครบ2ตัว4สูตรซึ่งตัวที่มันชนกันของเราใน5สูตรเนี่ย5มันชนกันทุกสูตรแต่มันไม่เข้าเลยนะคะ5ไม่เข้าแต่ตัวที่เข้าก็คือตัวที่มันชนกัน4สูตร ในตัวที่เราเลขเด่นที่เราดึงมาได้ก็คือ5 1 2 5 7ใน5ตัวนี้มีอยู่3ตัวนะคะมีอยู่3ตัวครบก็7 6 1นะคะแต่ตัวที่เด่นๆของเราให้ไว้5ชุดนี้ปรากฏว่ามันไปเข้าเลขล่างนะคะ5 7ไปเข้าเลขล่างมันก็หลุดไปแต่ว่า นี่นะคะตัวที่มันเข้าใน25ชุดนี้ก็ยังมีตัวที่เข้านะคะ25ชุดยังมีตัวที่เข้าอยู่เรามาดู4สูตรจะเดินต่อได้อีกไหมแล้วคลิปต่อไปนะคะแต่สำหรับคลิปนี้เรามาดูที่ ปักหลักหน่วยไว้ก่อนค่ะว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมสำหรับหลักหน่วยเราเพื่อที่เราจะหาตัวตัดให้มันน้อยลงหาตัวเลือกให้มันน้อยลงกว่านี้นะคะ สูตรแรกนะคะ เป็นสูตรที่เดินดีเข้ามาแล้ว20งวดนะคะ21งวดแล้วก็มีครบ10หน่วยได้ถึง21งวดนะคะคำนวณ23งวดครบ10หน่วยได้21งวด แล้วมันจะเดินต่อได้อีกไหมตอนนี้มาดูที่หลักหน่วยกันก่อนนะคะเราจะใช้ หลัก10บนบวกด้วยหลัก10ล่างนะคะหลัก10บนก็คือ6หลัก10ล่างก็คือ5นะคะก็จะเป็น6บวก5 6บวก5ได้เท่ากับ11เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ1เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น2ตัวที่3บวก1เป็น3ตัวที่4บวก2เป็น5ตัวที่5บวก1เป็น6ตัวที่6บวก2เป็น8ตัวที่7บวก2เป็น10เอาหลักหน่วยมาคือ0ก็มีเลขเด่นอยู่7ตัวนะคะสำหรับสูตรนี้มีเลขเด่นอยู่7ตัว1 2 3 5 6 8 0ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยนะคะตัวไหนจะมาในหลักหน่วยบนเราไปลุ้นกันนะคะแล้วสูตรนี้มีโอกาสมาครบ3ตัวด้วยนะคะ ถ้าไม่มาครบ3ตัวก็คือมา2ตัวนะคะงวดที่แล้ว7 6 1มาครบนะคะแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นมันก็มาหลักร้อยกับหลักหน่วยแต่ก่อนหน้านั้นก็7 2ก็มาครบแบบนี้นะคะสำหรับ งวด ก่อนหน้านั้นจริงๆก็คือ1 7 1ก็มาครบแบบนี้นะคะครบขึ้นไปเรื่อยๆ21งวดนะคะสำหรับสูตรนี้มันจะเดินต่อได้ไหมนะคะเราก็ไปลุ้นกันทีนี้สูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็ง่ายๆเราจะใช้ หลัก10บวกหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1นะคะหลัก10ก็คือ4หลักหน่วยก็คือ8เราก็จะได้เป็น4บวก8 ค่ะ4บวก8ได้เท่ากับ12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เป็นเลขเด่นตัวแรก ตัวที่2บวก2เป็น4ตัวที่3บวก2เป็น6ตัวที่4บวก1เป็น7ตัวที่5บวก3เป็น10เอาหลักหน่วยมาคือ0ตัวที่6บวก1ได้1สูตรนี้จะมีเลขเด่นเพียงแค่6ตัวเท่านั้น2 4 6 7 0 1นะคะสูตรนี้ก็เดินดีมาก คำนวณ12งวดเข้า11งวดหลุดเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นแล้วก็สูตรนี้ ก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยได้สูงเช่นกันนะคะมีโอกาสมาครบ10หน่วยได้สูงเราไปลุ้นกันว่ามันจะเดินต่อได้อีกไหมในหลักหน่วยนะคะสำหรับสูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่12ได้หรือไม่ค่ะ สำหรับสูตรที่3นะคะสูตรที่3ก็ง่ายๆสูตรนี้เข้ามาแล้ว12งวดยังไม่เคยหลุดเลยนะคะมีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวเท่านั้น เราจะใช้หลักร้อย บวกหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่2นะคะก็จะเป็น6บวก8บวก4บวก1แบบนี้นะคะ6บวก8บวก4บวก1ได้เท่ากับ19เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ9เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวก1เป็น10เอาหลักหน่วยมาคือ0เลขเด่นตัวที่3บวก5ได้5ตัวที่4บวก2ได้7มีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวเท่านั้น9057สูตรนี้จะมาเป็นงวดที่13ที่ต่อเนื่องได้ไหมไปลุ้นกันนะคะ ต่อไปดูสูตรที่4นะคะสูตรที่4ก็สูตรเดินดีนะคะคำนวณ18งวดเข้ามาแล้ว17งวดหลุดเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นและสูตรนี้ก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยได้สูงมากนะคะ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะเราจะใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3นะคะหลักร้อยคือ8หลักหน่วยคือ4 8บวก4ได้เท่ากับ12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่2บวก1เป็น3ตัวที่3บวก2เป็น5ตัวที่4บวก1เป็น6ตัวที่5บวก2เป็น8ตัวที่6บวก3เป็น11เอาเฉพาะหลักหน่วยมาคือ1สูตรนี้มีเลขอยู่6ตัวนะคะ2 3 5 6 8 1คือเลขเด่นของหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยบนงวดวันที่1ธันวาคม64สูตรนี้จะเข้าเป็นงวดที่18ได้ไหมเราไปลุ้นกันนะคะ แล้วต่อไปดูสูตรที่5เลยนะคะสูตรที่5ของเราก็เป็นสูตรที่เดินดีเช่นกันนะคะเดินดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสมาครบ10หน่วยได้สูงต่อเนื่องด้วยนะคะ ทีนี้เรา เรามาดูค่ะว่าสูตรนี้เราจะใช้หลัก 10 บวกหลักหน่วยของ 3 ตัวครั้งที่ 4 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 4 หลักหน่วยคือ 5 นะคะ4บวก5ได้เท่ากับ 9 เป็นเลขเด่นตัวแรก ตัวที่2บวก2ได้ 11 เอาหลักหน่วยมาคือ 1 ตัวที่3บวก2ได้ 3 ตัวที่4บวก1ได้ 4 ตัวที่5บวก2ได้ 6 ตัวที่6บวก1ได้ 7 ตัวที่7บวก1ได้ 8 สูตรนี้มีเลขอยู่ 7 ตัวนะคะ มีเลขเด่นอยู่ 7 ตัวก็คือ 9 1 3 4 6 7 8 สูตรนี้ก็มีโอกาสมาครบ 10 หน่วยได้สูงนะคะงวดที่แล้ว 61 ก็มานะคะ 9 1 3 4 6 7 8 ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยนะคะ ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยบน งวดวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ เราไปลุ้นกัน เมื่อเราดูทั้ง 5 สูตรนะคะ เราดูทั้ง 5 สูตรแล้วปรากฏว่าตัวที่มันชนกันครบทั้ง 5 สูตรนั้น มีตัวไหนบ้างนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าตัวที่มันชนกันครบทั้ง 5 สูตร มีไหม มันอาจจะตัวเล็กนะคะ อาจจะตัวเล็ก แต่ว่าถ้าเราจะดูให้ครอบคลุมครบทุกสูตร เราจะต้องย่อให้มันตัวเล็กลงแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าทำตัวใหญ่มันก็จะมองไม่เห็นครบทุกสูตร ก็จะยากต่อการมองนะคะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวจะเขียนในสมุดให้ดูก็แล้วกันนะคะ อันนี้เรามาดูเพื่อให้มันได้เห็นครบทุกสูตรนะคะ ลอกมาจากสูตรนะคะ สูตรที่ 1 ได้ 1 2 3 5 6 8 0 ส่วนสูตรที่ 2 ได้ 2 4 6 7 0 1 สูตรที่ 3 ได้ 9 0 5 7 สูตรที่ 4 ได้ 2 3 5 6 8 1 สูตรที่ 5 ได้ 9 1 3 4 6 7 8 ปรากฏว่าตัวที่มันชนกันนะคะ ตัวที่มันชนกันครบทั้ง 5 สูตรไม่มีนะคะ ตัวที่มันชนกันครบทั้ง 5 สูตรไม่มี แล้วเรามาดูตัวที่มันชนกัน 4 สูตร ก็จะมีตัวแรกก็คือเลข 1 นะคะ เลข 1 สูตรที่ 1 ที่ 2 4 5 นะคะ ตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 2 ที่มันชนกัน 4 สูตรก็คือเลข 6 นะคะ สูตรที่ 1 ที่ 2 ที่ 4 แล้วก็ที่ 5 นี่คือตัวที่มันชนกัน 4 สูตร 4 ใน 5 สูตรนะคะ แน่นอนมันจะต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุด เพราะว่ามันไม่ได้ชนกันครบทั้ง 5 สูตรนะคะ ต่อไปดูตัวที่มันมีชนกันครบ 4 สูตรมีอีกไหม 1 2 3มีเพียงแค่2ตัวนะคะมีเพียงแค่2ตัวเท่านั้นที่มันชนกัน ครบ4สูตรนะคะ ระหว่าง1กับ6ตัวไหนจะมา ระหว่าง1กับ6ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยบนเราไปลุ้นกันนะคะเราไปลุ้นกันว่า1กับ6ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยบนหรือมันจะมาคู่กันไหม ระหว่างหลักหน่วยกับหลัก10นะคะ1กับ6จะคู่กันมาอีกครั้งได้หรือไม่นะคะแต่ว่าเราเน้นที่หลักหน่วยนะคะเน้นที่หลักหน่วยก็คือ1กับ6แล้วถ้า1กับ6ไม่มาเราดูตัวรองนะคะตัวรองจะมีตัวที่ คือตัวที่มันชนกันน้อยลงนะคะตัวที่มันชนกันน้อยลงก็จะมี เลข2นะคะ เลข2แล้วก็ เลข7เลข8นะคะ2 7 8นี่คือตัวรองถ้าเราไปเทียบกับสูตรที่มาครบ10หน่วยนะคะถ้าเราไปเทียบสูตรที่มาครบ10หน่วยหลักหน่วยก็ยังยืนยันที่เลข1กับเลข6อยู่นะคะ1กับ6นี่มาเท่ากันเลย หลักหน่วย นะคะแล้วก็รองก็คือเลข2ตัวนี้นะคะอาจจะเป็น เนี่ยอาจจะเข้าใน3ตัวนี้ก็ได้นะคะ1 6 2นะคะแล้วก็ รองลงมาก็คือ7กับ8มีอยู่5ตัวที่มีโอกาสมาในหลักหน่วยบนงวดวันที่1ธันวาคม64นะคะตัวที่ มีโอกาสมากที่สุดก็คือ1กับ6ตามสูตรนะคะตามสูตรคือสูตรหลักหน่วยบนมีอยู่ สูตรหลักหน่วยบนมีอยู่ ทั้งหมด5สูตรแล้วเราไปรวมกับสูตรที่มีโอกาสมาครบ10หน่วยได้อีก4สูตรก็เป็น9สูตรนะคะปรากฏว่า1กับ6เนี่ยชนกันที่8สูตร1กับ6ชนกัน8ใน9สูตรส่วน2นี้ชนกัน7ใน9สูตรนะคะใกล้เคียงกันก็คือ2 7ใน9สูตรส่วน1กับ6 8ใน9สูตรแล้วก็7กับ8นี้ชนกัน6ใน9สูตรตัวไหนจะมาเราไปลุ้นกันนะคะดิฉันก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าตัวไหนจะมาแต่ว่าถ้าเอาตามสูตรนะคะถ้าเอาตามสูตรความน่าจะเป็นก็คือ1กับ6 2ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้ให้เน้น2ตัวนี้เลยนะคะเน้น2ตัว ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็เลือกดูนะคะพิจารณาเอาขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันนะคะ มีโอกาสไปต่อได้เท่ากันมีโอกาสทั้งหลุดและทั้งเข้าแต่ความน่าจะเป็นที่อาจจะเกิดที่สูตรมันเดินต่อเนื่อง แบบยาวนานมานะคะความน่าจะเป็น1กับ6นะคะให้เน้นที่1กับ6เป็นหลักหน่วยบนนะคะรองถ้าเราไม่ชอบ1กับ6เรากันไว้ที่เลข2หรือใครชอบ7คิดว่า7จะไหลก็ได้นะคะกับ8อีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งมีโอกาสมาได้เหมือนกันหรืออาจจะเป็น 10 หน่วยอยู่ในนี้นะคะ อาจจะเป็น 10 หน่วยหรือ 10 หน่วยร้อยในสูตรนี้ก็ได้นะคะใน 5 ตัวนี้ก็ได้ อาจจะเป็น ใน 5 ตัวนี้อาจจะมีครบ 10 หน่วยหรือ 10 หน่วยร้อยก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่มันมีโอกาสมาครบ 10 หน่วยร้อยในคลิปต่อไปนะคะ มีคลิปต่อไปแล้วก็ดูสูตรที่ปักหลักหลัก 10 นะคะเมื่อมาเทียบชนกับหลักหน่วยตรงนี้นะคะ ว่ามีโอกาส จะเป็นตัวไหนได้มากที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดู เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หวังว่าทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ เพราะสูตรทุกสูตรมีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดใช้วิจารณญาณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า ทุกท่านจะร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคน สวัสดีค่ะ